สวัสดีค่ะ พบกับช่องข่าวงานทั่วไทย งานที่จะนำมาอัปเดตให้ชมกันในคลิปนี้ เป็นงานของบริษัทพานิคอม รับฝ่ายผลิตนะคะ รับตรงไม่ผ่าน subcontract รายได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือน บริษัทพานิคอมจำกัด ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบห้าทับสี่หนึ่ง หมู่ สิบเอ็ด โครงการ เอ็ม เอ็ม ซี นวนคร ถนนพหลโยธิน ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี คนละที่กับพานิคอม เอ ไอ ไฮเทค นะคะ ดูแผนที่ได้ในคอมเมนต์ปักหมุดนะ โดยรับพนักงานเพศหญิง ทอม สาวสอง อายุ สิบแปดถึงสี่สิบ ปี น้ำหนักไม่เกิน แปดสิบ กิโลกรัม พิจารณารอยสักนอกร่มผ้า ขอดูรอยก่อนนะคะ ต้องมีประสบการณ์ส่องกล้องไมโครสโคป สิบ เอ็กซ์ เท่านั้นจึงจะพิจารณา รายได้และสวัสดิการนะคะ ค่าแรง สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อวัน โอ ที มีให้ทำ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า ชั่วโมงต่อวัน ค่าอาหาร สามสิบ บาทต่อวัน ค่ารถ สามสิบ บาทต่อวัน ค่ากะดึก ห้าสิบ บาทต่อวัน เบี้ยขยัน สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีงานเลี้ยงประจำปี วันหยุดพักร้อนประจำปี มีโบนัสตามผลประกอบการ มีประกันสังคม ทำงานครบ สาม เดือน บรรจุเป็นพนักงานประจำนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด สี่ สอง หนึ่ง ติดต่อคุณสุมิตราฝ่ายบุคคลค่ะ สนใจสมัครด้วยตัวเองที่หน้าบริษัท ในเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารงานดีๆ ที่แอดจะนำมาอัปเดตให้ชมกันในคลิปต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ